เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับถึงประเด็นของนายธัมมชโยเนี่ยนะครับก็เปิดเผยครับว่าก่อนหน้านี้ที่มีสำนักข่าวหลายสำนักพาดหัวข่าวนะครับว่าวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นคือเส้นตายของธัมมชโยทางรัฐมนตรีครับว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ระบุว่าไม่ใช่เส้นตายแต่อย่างใดและล่าสุดนะครับทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นก็ได้ชี้แจงแล้วว่าขอให้พนักงานสอบสวนทำกฎหมายตามขั้นตอนซึ่งมีมาตรการขั้นตอนดังนี้นะครับก็คือ 1. การทำแผนหมายจับ 2. ได้แจ้งกรณีหมายจับกับฝ่ายปกครองและตำรวจหากผู้ใดพบเห็นผู้ต้องหาก็สามารถเข้าจับกุมได้ 3. มีการส่งหนังสือไปที่มหาเถรสมาคมครับเพื่อชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมทั้งเปิดโอกาสให้คณะสงฆ์ได้หารือกันตามระดับชั้น 4. ครับได้มีการดำเนินการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 189 โดยระบุว่าผู้ใดที่ช่วยเหลือและให้ที่พักพิงจะถูกดำเนินคดีครับ
นั่นก็คือมาตรการตามขั้นตอน 4 ขั้นนะครับที่ท่านแถลงบอกมาอย่างชัดเจน
ครับ
นอกจากนี้ท่านพลเอกไพบูลย์ท่านยังบอกว่าเนื่องจากคดีนี้เนี่ยมีผู้เกี่ยวข้องหลายคนเลยจำเป็นจะต้องสอบปากคำหลายคนด้วยนะครับแล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จกันนู่นละ 2-3 สัปดาห์เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีการจะใช้มาตรา 44 เข้ามาแก้ปัญหาได้หรือไม่ท่านรัฐมนตรียุติธรรมบอกเพียงสั้นๆนะครับว่าไม่จำเป็นครับแล้วก็ขอให้ดำเนินการตามกฎหมายปกติผู้สื่อข่าวก็ถามต่อว่ากรณีหมายค้นเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรจะทำอย่างไร
ครับ
ท่านพลเอกไพบูลย์ก็บอกว่าจะต้องรอความชัดเจนจากศาลซะก่อนว่าจะออกหมายค้นได้หรือไม่ ขณะที่ล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีการร้องขอให้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือว่าสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยนะครับให้ลงมาช่วยเจรจาแล้วก็คลี่คลายในประเด็นที่เกิดขึ้นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านก็บอกว่าตอนนี้ก็มีการทำหนังสือเพื่อแจ้งทางมหาเถรสมาคมให้ทราบเกี่ยวกับประเด็นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อให้ทางมหาเถรสมาคมนั้นหาทางออกร่วมกันครับ
นอกจากนี้ครับพลเอกไพบูลย์ก็ยังระบุทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าล่าสุดพนักงานสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นยังไม่ได้เดินทางไปที่วัดนะครับและก็ต้องรอให้ดำเนินการตามขั้นตอนที่มีได้ซึ่งก็ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับให้เสร็จสิ้นซะก่อนและเมื่อถามถึงกรณีที่มีรถแบ็คโฮจอดอยู่บริเวณหน้าวัดนั้นมีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงหรือไม่ในความคิดเห็นของท่านนะครับทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมก็บอกครับว่าอาจจะส่อเจตนาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ก็เป็นได้และขอย้ำนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ทุกคนนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดยังคงยึดหลักกฎหมายอย่างเท่าเทียมไม่มีเจตนาทำสองมาตรฐานอย่างแน่นอนรวมทั้งยังไม่มีการเข้าไปจับกุมธัมมชโยในห้วงเวลานี้ครับ